สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆ ของวันที่ 6 เมษายน 2566 ครับผม มื้อนี้มานำเสนอยันม่าขนาด 49 แรงม้าครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับผม ตัวนี้เป็น EF49 CT ครับผม เป็นยันม่า 49 แรงม้าครับผม 4 สูบไดเรกครับผม ระบบเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ ถอยหลังเก้าเกียร์ครับผม เกียร์ไต่พวงมาลัยครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อสองล้อได้ครับผม รถเพิ่งมาฮอดมาถึงครับผม ก่อนอาบน้ำแต่งโตครับผม รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อน สภาพรถบ้านครับผม อุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผาน 6 ครับผม ผาน 6 CMT ครับผม ยางหน้าหลังกะยางหน้าบ่ค่อยงามปานใดครับผม ยางหลังกะพอได้อยู่ครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆ บ่มีขาดนิดนึง ก่อนเก็บงาน ก่อนเก็บรายละเอียดครับผม เครื่องบ่เก็บไว้ครับผม ไฮดรอลิกหน้าหลังปกติครับ ปี 56 ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ก็ลองแวะมาเบิ่งมาชมได้ครับ ร้านอยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร 0816004753 0816004753 ครับผม มาบ่ฮอดมาบ่ถึงจังใดก็โทรมาเด้อครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้บ่ขาดมือครับ จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ